เดี๋ยวนี้เรียกที่รักแบบเต็มปากเต็มคำเลยเหรอ
แหม ก็เรียกได้ไหมล่ะ ที่รัก
ย่าได้ข่าวมาว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่ของหายนะ อาจจะมีอะไรลึกลับกว่านั้น ย่าจะส่งคนไปช่วยดีไหม เอากี่คนดี
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่า หรือว่าที่พี่เอิงรอดจาก อะไรแบบนี้เพราะว่าสร้อยที่คุณย่าให้เอาไว้
สัญญาณตัดไปแล้วอ่ะ กำลังเรียกคนมาช่วยพอดีเลย
นี่โทรศัพท์คุณใช้ได้แล้วเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณฟ้าที่ฉันผลักคุณอะ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ทำตัวแปลกๆ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะ
Stay with me อยู่ตรงนี้ในใจฉัน No matter what you'll always be the one ทุกวันมีเธอเหมือนฝันที่งดงาม Just you and me that's all I need เธอคือคำตอบที่ใจฉันรออยู่ตรงนี้ Stay with me.
สร้อยของคุณเอิงเนี่ย ดูเหมือนมีพลังงานบางอย่างนะคะ มันสวยอะค่ะ พอดีฉันชอบสะสมของเก่า ถ้าคุณเอิงไม่ว่าอะไร ช่วยถอดสร้อยให้ฉันดูใกล้ๆได้ไหมคะ
พี่เอิงอย่าถอดสร้อยนะคะ อย่าให้ใครไปแตะต้องมันเด็ดขาด
แหม ฉันแค่อยากดูเฉยๆอะ ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
สร้อยเส้นนี้เป็นของคุณย่านะคะ งั้นฉันขอเก็บไว้นะคะ
คุณฟ้า ถ้าจะขอถามอะไรสักหน่อยจะได้ไหมคะ
ถามมาสิ ถ้าฉันตอบได้ ฉันก็จะตอบ
ในวันแรกที่เราเจอกัน คุณดูอยากที่จะรู้ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ
มีคนนัดฉันมาที่เนี่ย แต่ไม่เห็นมีใครเลย แล้วคุณสองคนมาทำอะไรที่เนี่ย ฉันก็แค่ถามเอง มันผิดเหรอ
แล้วเมื่อวันก่อน คุณบอกว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ แต่ว่าแอบไปคุยโทรศัพท์ในห้องเก็บของ พอเรามาเจอ คุณก็รีบวางสายแล้วก็ทำเหมือนกับว่าโทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณ แล้วก็บอกว่ามีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับพลอย ใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ยฉันมีเรื่องต่อรองกับไอ้พลอยแล้ว สนใจไหม อ๋อ นั่นเพื่อนสนิทฉันอะฉันก็หยอกเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยแหละ เราสนิทกันมากอะ
แล้วคุณจะเรียกบังเอิญอีกไหมคะ ทุกครั้งที่มีการโดนสะกดจิต มือจะสั่น พี่เอิงเห็นมือฟ้าสั่นไหมคะ
ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นนะ แต่รู้สึกว่าไม่ได้สั่นอะ
แล้วคุณก็รู้ว่าสร้อยพี่เอิงกันการโดนสะกดจิต
คุณย่าบอกว่าให้ใส่เอาไว้มันจะช่วยป้องกันแบบพลังงานลี้ลับอะไรสักอย่างนี่แหละ
คุณก็เลยหาทางเอาสร้อยออกจากพี่เอิง ใช่ไหมคะ
ถ้าคุณเอิงไม่ว่าอะไร ช่วยถอดสร้อยให้ฉันดูใกล้ๆได้ไหมคะ
แล้วก็เหตุการณ์ในห้องเก็บของที่คุณบอกว่ายื่นหมูยื่นแมว
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ ยื่นหมูยื่นแมวก็ดี
ก็คือของที่คุณขโมยคุณย่ามา แล้วก็การพูดถึงการต่อรองของพลอย ที่แท้คุณจะจับฉันไว้ต่อรองกับคุณย่าพลอย ใช่ไหมคะ คุณไม่เคยหิวเลย เพราะว่าคุณจะออกไปหาร้านอาหารข้างนอกกิน ทุกครั้งที่แยกกับเรา
คุณฟ้าต้องการอะไรไหมคะ เดี๋ยวเอิงจะต้องไปทำอาหารให้มิกกี้แล้ว หรือว่าจะอยู่ทานกับเรา
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณฟ้า คุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง คุณคือคนที่ใช้พลังจิตควบคุมทุกอย่างที่นี่ ใช่ไหมคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม การดูหนังนักสืบของมิกกี้เนี่ยไม่เสียเปล่าใช่ไหมคะ
สุดจริง อันนี้ใช่เลยยอดนักสืบมิกกี้
<laughs> พวกแกฉลาดกว่าที่ฉันคิดไว้นะ แต่มันก็สายไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ หนูสู้คุณฟ้าไม่ได้หรอก หนูจะอยู่กับคุณฟ้าตลอดไป
มิกกี้ มิกกี้ เธอเป็นอะไรอ่ะ เธอต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองสิ มิกกี้ มิกกี้
ไม่มีประโยชน์หรอก เพียงแค่ฉันสั่งแค่ปลายนิ้วเนี่ย มิกกี้ก็พร้อมเดินตามฉันตลอด มิกกี้ ลุกขึ้นมาตบหน้าคุณเอิงหน่อยสิ ตบแรงๆไงนะ
ไม่นะ ไม่ใช่ตอนนี้
ตาคุณแล้วล่ะคุณเอิง จะทำยังไงเดี๋ยวคุณดีอะ เก็บไว้ก็อันตรายเปล่าๆมิกกี้ ฆ่าคุณเอิงสิ ตอนนี้เลย
ถ้ามีใครต้องเจ็บปวด พี่จะเป็นคนรับไว้เอง
โอ๊ย นี่ แกเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นแฟนของย่าสองคนนี้
อยากจะรู้ว่าเก่งแค่ไหนกันเชียร์ เมื่อกี้คงทีเผลอแหละ <laughs> หยิบมีดที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาซะ แล้วแทงตัวเองอย่างนี้ นี่แกเป็นใครกันแน่อะแกมีดีอะไร
ฉันไม่ได้มีของดีอะไรหรอก ของแค่เนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว
ขอโทษนะ พอดีฉันไม่ได้มีอันเดียวอะ ฉันอุตส่าห์วางแผนทุกอย่างไว้แล้ว งั้น ฉันจะทำให้หลานของยายพลอยอ่ะ มันหายไปจากโลกนี้ซะ ด้วยพลังสุดท้ายของฉัน เฮ้ย
ถ้ามีใครต้องหายไป ให้มันเป็นพี่
คลื่นจิตย้ายมิติเหรอ
มันคืออะไร
เท่าที่พี่รู้นะ มันจะทำให้คนที่โดนหายไปจากมิตินี้
พี่เอิงอย่าไป อยู่ตรงนี้กับหนูก่อน
พี่รักเธอนะ พี่จะรักเธอตลอดไป ที่รัก
ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รู้ ว่ารักคืออะไร เมื่อมีเธออยู่ Even the sky feels closer to me when you smile and stay with
พี่อะ เป็นอะไรก็ได้ แต่พี่ไม่อยากให้มิกกี้ได้รับอันตราย
จะดีไปกว่านี้ ก็แค่เธออยู่ตรงนี้มันก็พอ ทุกวินาทีที่มีเธอ คือของขวัญจากหัวใจ
หนูยังไม่ได้บอกรักพี่เลยพี่เอิง
มิกกี้ พี่รู้นะว่าเราเสียใจที่เอิงเขาหายไปจากมิตินี้ เอิงเขาหายไปเพราะพลังจิตอะไรบางอย่าง แต่พี่เชื่อนะ วันหนึ่งถ้าเอิงพร้อม เธอกับเอิงจะได้กลับมาเจอกันอีก
พี่เอิง
ที่รัก ไม่ว่ายังไงพี่ก็จะดูแลเราให้ดีที่สุดนั่นแหละ
พี่เอิง พี่ยังอยู่ตรงนี้ไหม หนูยังอยากเจอพี่อยู่เลย หนูทำใจไม่ได้อะ
เธอเคยยิ้มให้ฉันในวันที่โลกมันหม่น เธอเคยจับมือฉันไว้
เฮ้ย ระวังหน่อยดิมือเธอไม่ใช่ของเล่นนะ
แม้ไม่พูดสัก คำ และทุกนาทีที่ฉันหกล้มและหลงทาง เธอก็ยังเป็นแสง ในความเงียบงัน เธออาจไม่รู้เลยว่าฉันโชคดีแค่ไหน ที่ได้พบเธอในช่วงเวลานั้น ไม่ต้องรักกันตลอดไปก็ไม่เป็นไร เพราะหัวใจ จดจำได้ตลอดกาล ขอบคุณที่เคยรักกัน ขอบคุณที่มอบคืนวันที่แสนสำคัญ Thank you for being my once in a lifetime แม้เรื่องของเราอาจไม่ยืนยาวแต่ความรู้สึกใน วันนั้นยังงดงามคำว่าขอบคุณจากใจ มันคือรักของฉัน
พี่เอิง นี่ หนูไม่ได้ฝันใช่ไหม
บางที มันอาจจะเป็นฝันของพี่ด้วยก็ได้นะ พี่อยากกลับมา เพื่อได้กอดเธออีกครั้ง แล้วก็บอกลา ในแบบที่มันควรจะเป็น
พี่จะไปไหนอีก หนูยังอยากอยู่กับพี่อยู่เลย กลับมาอยู่กับหนูไม่ได้หรอคะ
พี่ตอบไม่ได้หรอกนะมิกกี้ ที่ที่พี่จะไป พี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่ แต่พี่จำเป็นต้องไป
หนูจะรอ หนูจะรอจนกว่าพี่จะกลับมา
มิกกี้ ฟังพี่นะ หน้าที่แรกของพี่คือดูแลปกป้องหนู แต่หัวใจของพี่มันทำเกินหน้าที่ไปไกลมากๆ พี่รักหนูนะ รักหนูมากจนยอมแลกทุกอย่าง
แต่ หนูยังรักพี่ หนูยังอยากให้พี่กลับมา หนูจะทำทุกอย่างให้พี่กลับมา หนูจะลองปรึกษาคุณย่า
มิกกี้
หนูจะลองไปคุยกับคุณย่า
มิกกี้ พี่รู้ ว่าคุณย่าก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ในเรื่องนี้ การรอแบบไม่มีจุดหมายมันทรมาน พี่ไม่อยากให้มิกกี้จมอยู่กับมันนะ พี่อยากให้หนูใช้ชีวิตให้มีความสุข เพราะว่าความสุขของหนูคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพี่นะ ไม่ว่าตอนนั้นพี่จะอยู่ที่ไหนก็ตาม มิกกี้ ฟังพี่นะ มิกกี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด ถ้าวันหนึ่งหนูเจอใครที่รักหนูจริงๆ แล้วก็สามารถดูแลหนูได้ ให้หนูเปิดใจให้เขานะ อย่าปิดกั้นตัวเองเพื่อพี่เลย สัญญาได้ไหม เพราะว่าความสุขของหนู คือของขวัญที่พี่อยากได้มากที่สุด
ไม่เอาอ่ะ หนูไม่ต้องการใคร หนูรักแค่พี่คนเดียว หนูจะรอแค่พี่คนเดียว
มิกกี้ ไม่ต้องลืมหรอก พี่เข้าใจ เหมือนที่พี่ก็จะเก็บความรักของหนูไว้กับพี่ และพี่ก็จะฝากหัวใจของพี่ไว้กับหนู แต่ชีวิตต้องเดินต่อนะ พี่อยากให้หนูเปิดใจ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะมิกกี้ เพื่อเราสองคน เพราะถึงยังไงพี่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ในใจเธอนะ ที่รัก
หนูรักพี่เอิงมาก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณเธอเหมือนกันนะมิกกี้ที่ทำให้รู้ว่าความรักมันมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าเพศไหน แค่มีรักที่ดีให้กัน จริงใจต่อกัน เสียสละให้คนรักมีความสุขมากที่สุด และพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยกัน นี่สิความรักที่แท้จริง พี่ขอจูบเธออีกครั้งได้ไหม ที่รัก
ขอบคุณที่เคยรักกัน ขอบคุณที่เป็นใครคนนั้นในฝัน Thank you for making me believe in love แม้ว่าเราจะเดินกันคนละทางแต่เธอคือบทที่ฉันไม่เคยอยากลืมเลย และคำว่าขอบคุณ ก็ยังเหมือนเดิมเสมอไป
หน้าที่ในชีวิตพี่ก็คือดูแลเธอให้ดี แล้วพี่ก็เต็มใจที่จะดูแลเธอ ไม่ต้องคิดมากนะคะ
ขอบคุณจากหัวใจ That one word is love.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ
เอาดีๆ
<laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะกับซีซั่นที่ 4 ค่ะ มีทั้งหมด 4 ซีซั่นเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันไหม
ดูกันครบทุกซีซั่นหรือยังคะ ใครนะคะที่เข้ามาเจอพวกเราตอนซีซั่น4 อย่าลืมย้อนกลับไปดูที่ซีซั่น1ด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Stay with You นะคะทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ทั้ง Stay with Me แล้วก็ Stay with You เลยนะคะ แล้วก็อยากบอกข่าวกับทุกคนนะคะ ว่ามีภารกิจที่จะต้องไปทำนะคะ อาจจะใช้ช่วงเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ที่จะไม่ได้มาให้ทุกคนเห็นหน้าใน Stay with Me นะคะ ทั้งหลังจากนี้เนาะอาจจะ ให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้เอิงในการทำภารกิจครั้งนี้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามมิกกี้แล้วก็พวกเราชาว SeriesSiam ด้วยนะคะ ทุกคนยังสามารถส่งกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ ผ่านทางสติกเกอร์ค่ะ คอมเมนต์นะคะ หรือว่า Super Thanks นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย หนูหิวพี่เอิงมากกว่าหิวข้าวอีกค่ะ
พอก่อนเลย เก็บแรงไว้ลุยดีกว่านะ เพราะไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรอีกบ้างอะ ไปทำหาเรา อ่ะให้จุ๊บทีนึงก็ได้ นี่สิ
เขินแย่
เกลียดบทเนี่ย หนึ่ง สองสามให้ ให้จุ๊บก็ได้
เอ้ย นิดนึงก็ยังดีแบบนี้เขินแย่เลย ที่รัก
พอเลยไปทำกับข้าวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อ้าย